Hari ni Pok Long, วันนี้ Pok Long.
ใครสนใจมั่ง
Ni Pok Long, ปลาดุอำพัน Ni ตัว หนึ่งตัว ราคา 300 บาท 300, 300 kok sungguh. Kito baru tengok kali ni yo. 300 hok ni. Hok ni hok besak ni saiz jumbo. 300. Seko, seko, หนึ่งตัว Long. Pah, hok ya, hok ni pah wak siap doh. Hok nu.
Ni 250.
Ha ni, hok ni 250 Pok Long. Buke semuo. Seko, หนึ่งตัว 250 ni. Ha, kecik pado hok sak ni. หนึ่งตัว 250.
Nu 200.
Ha nu. Hok nu 200 Long. Hok ni 200. เยอะแล้ว kito tengok ตามใหญ่เล็ก Hok ni 200. Seko, ไม่ใช่ทั้งหมดนะ แค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียว Hok nu, hok siap doh nu, 100. ขออนุญาตครับ
อันนั้น 100
Ha, ni siap doh. อันนี้ 100 Ni 100. Ni, ha. Ni 100 kok sungguh ha, ni เขียนราคา ป้าเขียนราคาไว้เรียบร้อย วันนี้จะส่ง เป็นครั้งแรก ครั้งแรกก็ kita tengok ครั้งแรกที่ผมดูนะ ถ้าบอกเพื่อน เพื่อนใครจะเชื่อว่าปลาดุอำพันตัวละ 100 ตัวละ 200 ตัวละ 300 ไม่มีใครเชื่อ นี่เป็นครั้งแรก Pok Long.
มันดูไซส์ ไซส์
ลุง ada ลุง ดูอะไรลุง ดูไซส์นะ นี่ผมถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ทำไม
เดี๋ยวผมส่งให้ Pok Long.
อ๋อ อ๋อ
ใส่ ใส่ ใส่ถุง
นี่ นี่ป้าทำไว้